สวัสดีครับ วันนี้เราไปไหนกันเอ่ย
อ๋อวันนี้เราจะไปสวนมหัศจรรย์กันนะครับผม
สวนมหัศจรรย์
ใช่ไหมไร่ชามหัศจรรย์สวนมหัศจรรย์กันนะ
โอเคไปเลย
ทุ่งนา
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว นะครับน็อกครับจังหวะนี้
ไอ้ที่แบบ
ดับ ไอ้ติ๊บมันอยู่แถวนู้น
แชร์ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
ก็กูลองไหมไปขึ้นไปดูไหม
ลองเดินไปไหมเดินขึ้นไปแต่ตอนเนี้ยกูกลัวหมาตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยกูกลัวหมา
<laughs> กลัวหมาใช่
มองน่าจะใส่เดี่ยวแล้วนะ
เอาไหม
<laughs> ซูมดิ
พ่อบ้านใจกล้าหมาอยากใส่เดี่ยวนะครับ
<laughs>
<laughs> คนเลี้ยงหมา มีแต่คนมันมีหนังคนเลี้ยงผีนี่คนเลี้ยงหมา
ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงหมู
แชร์ดูจังวะ <laughs> ไปแล้ว ฮัลโหล วันนี้เรา กับข้าวมื้อเที่ยงเรากินอะไรครับเนี่ย
อันนี้มื้อเช้าครับ
อ๋อ <laughs> มื้อเช้าแล้วเหรอ
เรารัดรวบครับเรารัดรวบ
<laughs> อ๋อร้านรวบแล้วเหรอ นี่ครับตึง ผู้ท้าชิงนะครับ นี่ครับ
ข้าวผัดครับ เมนูง่ายๆ
โอเคครับ ไปกัน ตัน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 
นี่ครับ
ทาน
อาหารญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับอาหารญี่ปุ่น
นี่ครับ
นี่คือเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ
ญี่ปุ่น อันนี้ใส่เอาไว้ใช้ก็ได้นะเพราะยังไงมันก็เลอะแล้วเอาไว้ใช้
<laughs> ได้ละหนึ่ง
จะลองใช่ไหม
เอาลองแล้วไปนะไปไว้ที่ตู้ คือขากูเอาน้ำให้พวกมึงกินพวกมึงไม่ได้กินน้ำหรอ
เออ เออ นะครับตอนนี้ใส่อะไรครับ
ใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่กี่ฟองครับ
สองฟองครับเพราะมีสองฟอง
อ๋อ
หมดบ้านแล้วครับ
คุณมีกี่ฟองครับ
ผมเหรอครับผมก็มีสองฟองครับ
<laughs>
จริงๆนี่ใส่สี่ฟองได้ไม่ใช่ใส่
เออสี่ฟองก็ได้นะครับคุณ
แค่สี่ ใช่ครับ ใส่กี่ฟองก็ได้ครับแต่ผมไม่มี มันคือบ้านผมหมดแล้วครับ คนครับคน
นี่คือ
ใส่ข้าวลงไปนะครับขั้นตอนต่อไป
ใส่แล้วครับ
ใส่เลยครับ
ครับ
ใส่เลย ใส่โรด อร่อย ผมคิดว่าน่าจะจืดครับ ครับนี่ ก็ใส่จานครับ อร่อย อร่อยลองชิมดูนะ
ไหนเอาช้อนดิเออ
นี่ถ้วยนะครับ
ครับผม
ถ้วยนะครับ
จน
อ๋อช่อเนี่ยครับ
น่าจะไม่อร่อยนะครับ
อร่อยไหมครับ
อืมรสชาติดีครับ
อืมฝีมือใครครับ
ฝีมือของเพชรครับ
อร่อย
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเชฟกระทะเหล็ก
อืมมันแกงเขียวหวานเลยครับ
โอ้แค่ว่าแล้วลองชิมข้าวผัดครับ
<laughs> ไหนเนี่ยลองมาชิมข้าวก่อน
ชิมข้าวผัดนะครับ
ข้าวผัดนะครับข้าวผัดนี่สไตล์อะไรครับเนี่ย
สไตล์อะไรครับ
อะไรไม่รู้
อเมริกันป่ะครับ
นี่ครับนี่ครับ
อืม รสชาติเป็นไงครับ
อืม อืม
ไม่อร่อยครับ
อืม
เอ
อยากกินแมวมากกว่า
อ <laughs> เอาอยากกินแบบว่า นี่นะครับผม
ใส่ไม่เป็นเลย
กินข้าวกันก่อนนะครับผม
ครับตรงมาเลยครับ ตรงมาเลยครับไม่ต้องเลี้ยวอะไรครับตรงมาเลยครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณเพชร
เนี่ยครับตอนนี้ก็หลงติ๊บกำลังขับมาครับ หลงติ๊บนี่
อะไรนะครับมาหรือยังครับ
อ้าว
เอาของใส่ที่
เอาของใส่นี่เลย
รถไอติ๊บก่อนไหม
อะไรนะครับ
GPS พาผมไปบ้านใครก็ไม่รู้นะครับ
<laughs>
ไปตรงสุดแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยซัดซัดผมก็ไปจอดหน้าบ้านคนอื่นเลยครับ
โอ้ มาครับ
เขาไม่ตกใจอะครับคุณ
เอา
ไม่รู้ครับ
จอด
เฮ้ยพี่ปิ๊บด้วย
yes
พี่ไปตกปลาด้วย
yes
เฮ้ยผมอยากตกปลาบ้างอ่ะ
<laughs>
โอ้วันนี้กูสาลางานแล้วเนี่ย
จริงเหรอเฮ้ยนอนกับพวกเราวะเนี่ย
ลางานไหม เนี่ย
ลาได้หรือยังเนี่ย
นอนได้แล้ว
อ๋อได้แล้วเหรอ
นี่
ก็ว่าไม่ได้
อันนี้ซื้อไก่ตัวเดียวเองครับ ได้ครับไส้กรอกเดี๋ยวไปซื้อหมูที่อินเตอร์
ได้
ได้ครับ เดี๋ยวเท่าไหร่ก็หารกันนะครับ
หันแล้วครับตัวละ100 พอครับ
เออเปิดเพลงแล้ว มึงครบเซตเลยเนี่ย
ผมต้องให้ครับ
รถมืออะ
ให้ผมครับ
ให้ทุกคนครับ
เฮ้ย
เบ็ดไม่น่าจะใส่ได้นะครับผมว่านะ
ครับเราก็เปลี่ยน location มานั่งในรถนะครับตอนนี้ กับคุณหลงติ๊บอุ่นจันทร์ จากช่องอะไรครับเนี่ย
จากช่อง M
จำได้ไหมเนี่ย เอ็มอะไรครับ
จากช่อง LMS ครับผม
<laughs> ชื่อยากจังเลยครับเนี่ย เอ้ยเอาวะ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับขนมยางมาต่อยเริ่มหมดแล้วนะครับ
นี่นะครับเราก็มาถึงทุ่งนามหัศจรรย์ของเรา มืดครับ ไปแล้วก็เอาไปที่ โอ้โหโคตรมืดแล้วนะ
กล้ามขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่ง ไฟไม่มีกูจะทำไก่กูยังไงเนี่ย
เราต้องก่อไฟ
มาแล้วมาแล้ว
ด่วนๆจด
แล้วช่วยคุณเพชรเอาไม้หน่อยครับคุณพ่อคุณ
อู้แตกว่ะ เอาละ
สวัสดียามเช้าทุกคน
ว่าสมเพชตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วมันยังทาง
อ๋อตื่นแล้วเหรอ
สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าครับ
เมื่อคืนจัดหนักกันไปหน่อย เอ้
แฮงครับ
ย
คุณชายอาร์มแฮงครับ
แหงไปแล้ว สุดยอด เอ้ย
ครับ คุณ nunu ขนมครับผม กินขนมลงท้องก่อนครับ กับชีวิต <laughs> คุณไม่อยากเจอ
ผมไก่เมื่อวานน่ะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ คือฝันร้ายเอเพอร์โซ
สวัสดีครับ
เราจะไปที่ไหนกันครับ
วันนี้ครับ ผมยังไม่รู้เลยครับ ว่าจะไปที่ไหน
เดี๋ยวตามอาร์มสึกไปครับ
เดี๋ยว ตามเนี่ยนะครับ
อามสินนะครับผม
อาร์มซินนะครับ
ครับครับ
กูรูผู้รู้
กูรู
เดี๋ยวผมพาทัวร์นะครับ
ครับผม
พาทัวร์
ไป
เราไปกันเลย
กัน
ด้วยไอ้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อครับผม
แต่ต้องขึ้น
สถานที่นี้คือสถานที่ไหนครับ
สวนคุณปู่นะครับ
สวนคุณปู่นะครับผมโอเคครับ
คุณย่าอยู่ตรง
คุณ คุณย่าอยู่
ย่าอยู่ไหนครับ
คุณย่าเสียชีวิตไปแล้วครับ
คุณย่า อ๋อคุณย่าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ดอยแต่ไม่ชอบขึ้นดอย
นี่นะครับ วิวสวยมากเลยนะครับผม
นี่เหรอ
สมมติ เห็นไหม
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยมากครับ
มีถึงคนเหรอ
สวยเวอร์ ไหนอ้าแขน
อาขาอาขา
ใช่ครับ เราต้องเดินไปรับ อากาศนะโอ้ธรรมชาติมากเลยนะครับผม อื
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่นี่นะครับ
ม ครับผมโอ้นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ สวนคุณปู่นะครับสวยมากเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปข้างล่างนะครับ อืม อุ้ยสวยมากเลยนะ
ไปถ่ายข้างล่างว่ะ
มีร้านนั่งชิลด้วยนะครับผม
สมเพชรจากช่องอะไรวะ
สมเพชรจากช่องอะไรครับ
TMP Channel นะครับ
<laughs>
TMP Channel นะครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่ดอยผาหมีนะครับ
บอกกี่รอบแล้วเพื่อน ร้อยรอบแล้ว
เราจะไปชมสระ น้ำของหลวงปู่กันนะครับ
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็ม
ว่าถ้ามาช่วงเย็นๆนี่น่าจะสัก
เฮ้ยสวยนะช่วงเย็นๆ
4-5 โมงอ่ะ แดดที่มันใกล้แบบริบหรี่หน่อย
ไปกันครับไปกันครับ อุ้ย
แล้วเราไปต่อกันที่
ก็จบลงแล้วนะครับผม
part 2กันนะครับผมบ๊ายบาย
ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับวันนี้
เหนื่อยนะครับผม
เป็นดอยครับ <laughs> เหนื่อยมากเลยครับ
เจ็บขามากเลยครับโอ้โห
เหนื่อยมาก
ก็ เป็นไงครับดูวิวสวยๆและบรรยากาศ
ใช่ครับผม
ร่มรื่นชื่นชม นะครับ
ใช่
และอย่าลืมนะครับกดไลค์และ Subscribe ช่องของผม PK Bank และช่อง
TMP Channel นะครับ
Channel ด้วยนะครับผม
YK โอเคครับ
บ๊ายบาย
รอบหน้า
รอบหน้าพวกผมอาจจะพาไปเที่ยวที่อื่นก็ได้นะครับอย่าลืม
ใช่ครับ
ติดตามดีๆนะครับผม
ติดตาม
ถ้าอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ
คอมเมนต์ข้างล่างข้างล่าง ไป
แต่ขอในประเทศไทยนะครับ
<laughs> โอเคไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
กลับกันแล้วนะครับนี่
โอเคครับไปกัน กลับบ้าน
กลับกัน
กลับกัน
กลับบ้านกัน
วูบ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  ไปเลย
ไปเลย
ได้มาขามนะครับ
หนูลงก่อน nunu ลงก่อน
ได้มาขามเปรี้ยวนะครับ
nunu เฮ้ยผมอยากกินอันนี้มากเลยเอากินกับพริกเกลือคุณขยับมาทางนี้หน่อย
โอ้ยเหี้ย สุดตีนเลย
กระโดด
ถอยหลังมาถอยหลังมา คุณลุกก่อนลุก
ลุยนิดนึงลุยนิดนึง วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
อีกอีกเยอะๆเนี่ยเยอะๆเนี่ย
รถไถครับรถไถ
ไม่ถึงดิ
มึงเหยียบดิ
กูต้องเหยียบบ่อ
เหยียบเลยเหยียบเลยไม่เป็นไร
เหยียบเลยนะ
เหยียบบ่อดิ
เหยียบแล้วนะ
แล้วก็ดึงกิ่งเล็กมันลงมาแล้วก็ดึงเอา
เหี้ย
นี่ไม่นั่งครับ
โทษเรา เฮ้ยอยากกินนะครับอยากกินนะครับ
สุมาก็จะตัง
มาแล้วครับ
พอกินก็
ก็จะได้
เหี้ย
ไม่ใช่เจ้าของบ้านเดินออกมาแล้วก็กินโคยไร
ล่วงเว้ย
<laughs>
โอ้ย
แซ่บ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนกินกับพริกเกลือนะครับบอกเลย
แซ่บไหม ครับผม
ดูนะครับเขียวๆเลย
อ้าวเหี้ยล่วงอันนึงว่ะ
หมับเข้าให้ครับ
อืม
ต้องเอาเยอะครับผมไม่กินนะครับ
ไปล้างดีๆก่อน
กินแล้วขี้แตกอันนี้
อ้าวพอไหมครับ
ผมไม่กินนะครับ ต้องเอาเยอะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาไม่ใช่บ่อยอาร์มเลยครับ
ไอ้เหี้ย
ที่เหลือกูไปไม่ถึงแล้วเหรอติ๊บ
พอแล้วพอแล้ว คุณรู้ครับมาเช็ดบ่อเลย อันนี้เลยครับ
โอ้ย
ลอยตีน
ใครยืนนะครับ ไหนครับไหนครับ
เฮ้ยเอาน้ำเอาแก้วน้ำอ่ะถูอ่ะนั่นแหละมันเป็นรอยติดอยู่
เอาแค่น้ำผมเพื่อนกัน ได้เยอะไหมครับ
ไหนครับดูหน่อยครับ
พอแล้วครับพอแล้ว
เออโอเคครับ
ไปครับ